อรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้า สวัสดีสมาชิกแฟนเพจบ้านนาป่าไร่สู่ปู่ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมสวนแตง หลังจากที่เมื่อคืนนี่ฝนตกกระหน่ำมากครับ สี่หามือซ้อนแล้วครับ ตกอยู่บ่หยุดบ่หย่อนนะครับเฮ็ดให้ต้นแตงของเฮาที่ปลูกใหม่เนี่ยโค่นมันฉ่ำนะครับ แล้วก็ตายทิ่มไปหลายมากเลยครับ คือเป็นที่น่าตกใจครับ เพราะว่ารอบนี้ปลูกหนึ่งไร่กับสองงานครับ แต่ว่าต้นนี้เฉาตายเบิดตายเกือบเบิดครับบ่งามครับบ่งามเท่าที่ควรนะครับ หลังจากที่ตั้งเป้าไว้ว่า จะปลูกสองแปลงนี้ให้มีรายได้อยู่ที่สี่หมื่นบาทนะครับ สี่หมื่นบาทห้าหมื่นบาทนะครับต่อรอบแต่ว่าก็สิ้นหวังแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังมีแตงพอให้เก็บอยู่ครับ ก็ยังมีแตงพอให้เก็บอยู่นะครับ มันก็บ่ได้ตายเบิดปานนั้นนะครับ เทวดาก็บ่ใจร้ายใจดำนะครับ เหลืออยู่มาหยำมาแหยม เหลือแตงอยู่มาหยำมาแหยมนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่มากดไลค์กดติดตาม กดแชร์กดให้กำลังใจนะครับ กับเช้าวันที่เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเวลากับหกโมงสี่สิบนาทีจะเป็นอย่างนี้ทุกวันนะครับ ในการทำภารกิจตอนเช้าของเรานะครับ จะเป็นประจำในเรื่องของการทำงานนะครับมื้อเช้าก็เก็บแตงส่งตลาดครับ มือเป็นมือครับ เมื่อวานนี้ได้อ่าสิบเก้าถุงนะครับ สิบเก้าถุงมาสองมือแล้วครับ สิบเก้าถุงแตงกวาครับแต่ถือว่าแปลงนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะครับ สถิติสามตันครึ่งก็น่าจะได้เหมือนเดิมนะครับ คงคงไม่คงไม่ได้ทำลายสถิตินะครับ แต่ว่าก็ได้เหมือนเดิมอยู่นะครับ แต่ว่าฝั่งนี้ที่เริ่มปลูกใหม่นี่เอาใจช่วยนะครับ ว่ามันจะโตไหม ว่ามันจะงามไหมนะครับ ถ้าคิดเป็น เปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวแปลงนี้ จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการ ประเมิน ว่าแตงของเรานี่มันสวยหรือว่างอกงามไหม นะครับ ปลูกซ้ำอยู่สามรอบสี่รอบพี่น้องมันก็ยังบอ <coughs> บ่ใหญ่นะครับ เริ่มเป็นหมากแล้วครับ เริ่มเป็นหมากแล้วนะครับ ทุกคนสังเกตจังไดว่า แตงต้นตัวผู้ <coughs> ตอนน้อยๆมันที่มันเกิดมานี่ สังเกตจังไดว่าต้นตัวผู้เป็นจังไดนะครับ หรือว่าต้นตัวแม่เป็นจังได นะครับ ให้สังเกต ง่ายๆเลยครับเวลามันมี ใบออกมาอย่างเสียบสองใบ นะครับใบที่ ขอที่สองขอที่สามนะครับ ขอที่สามถ้ามันมีหนวดออกมานะครับ ขอที่สามถ้ามันมีหนวดออกมานี่แสดงว่า แตงต้นนั่นน่ะ <coughs> เป็น จะเป็นตัวผู้ ดอกตัวผู้หลายกว่าดอกตัวแม่นะครับ ให้ทำการรีบแปลงเพศทันทีเลย นะครับแต่ว่าถ้า ต้นใดที่ บ่มีหนวดนะครับ นี่ครับ ขอหนึ่งขอสองขอสามบ่มีหนวดนะครับ มันจะออกหมากตัวผู้ มันจะออกหมาก ตัวแม่นะครับออกดอกตัวแม่นะครับดอกตัวแม่นี่คือมีหมากนำ นะครับ หลาย นะครับออกทุกคอเลยครับนับนับเบิ่งเลยครับ ครับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้า นั่นคือเขาเข้าแปลงเพศใดครับเขา สามารถเทศให้มันออกดอกได้ที่นะครับ สังเกตเบิ่งแตงเจ้าของนะครับ ถ้ามันมีหนวดเริ่มมีหนวดนะครับนี่เบื้องต้นนี้ครับ เรื่องเบื้องต้นนี้ครับถ้ามันมีหนวดจังสี่นะครับ ขอหนึ่งขอสองขอสามถ้ามันมีหนวดจังสี่แสดงว่ามันจะเป็นดอกตัวผู้ หลายกว่าดอกตัวแม่ นะครับซึ่งมันจะบ่ค่อยมีหมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรีบ เอาฮอร์โมนนะครับ แปลงเพศ นะครับ มาฉีดมัน นะครับ มันเป็นทีเห็นบ่ครับ ดอกตัวผู้นี่สีร้ายนะครับเพราะเขาสังเกตหนวดนะครับ สังเกตหนวด นี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่ง นะครับที่จะเฮ็ดให้แตงของเฮานี่ลูกดก นะครับลูกงาม นะครับ ก็ ฝากพี่น้องที่ อ่าติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับ ผู้ที่ปลูกแตงใหม่ๆนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดแตงที่ปลูกใหม่นี่จั่งสิ ดกนะครับ แล้วก็มีดอกโตแม่หลายกว่า นะครับ ดอกตัวผู้นะครับ อ่าคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ